กราบเรียนพระอาจารย์ หลวงปู่ ได้มอบกรรมฐานให้ผมใช้เวลาดูร่างกายหายใจ ให้มากที่สุดแต่ผมไม่ทราบว่าผมเห็นร่างกายหายใจได้ถูกต้องหรือไม่ การดูร่างกายหายใจที่ถูกต้องมีลักษณะอาการเป็นอย่างไร หรือหากผมทำผิดผมก็ไม่ทราบว่าผมทำผิดอย่างไร ตอนนี้ที่ทำได้ดีก็มีเพียงการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น เพราะผมสวดมนต์ด้วยใจที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้าและคำสอนรวมถึงภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าใช้สอนนั้น ผมถือเป็นของศักดิ์ผมถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตาพระอาจารย์สั่งสอนผมด้วยนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะฮะ เรื่องสวดมนต์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสวดสวดด้วยใจอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ มาดูที่ว่า หลวงปู่สอนให้ดูร่างกายหายใจ ใช้เวลาในการดูร่างร่างกายหายใจที่มากให้มากที่สุดเนี่ย การดูร่างกายหายใจนะ เทคนิคนะเทคนิคก็คือ อย่าเพิ่งดูลมหายใจ <laughs> นึกถึงร่างกายก่อน รับรู้ถึงการมีอยู่ของร่างกาย ถ้านั่งอยู่เนี่ยนะนั่งอยู่ท่าไหนก็ได้ เห็น หรือรับรู้ว่ากายมีอยู่ แล้วกายที่ว่ามีอยู่เนี่ย มันยังไม่ตายมันก็หายใจมันก็จะเห็นกายนี้หายใจ อย่าเพิ่งลงไปดูที่หายที่ลมหายใจนะ ถ้านึกถึงลมหายใจแล้วมันก็จะเพ่งเลยฮะ มันจะ มาจ่อที่ลมหายใจมันจะรวบมาอยู่ที่ลมหายใจ มันจะไม่เห็นกายหายใจแล้วมันจะเห็นลมหายใจนะ ถ้าเราจะเห็นกายหายใจนะ ขั้นต้นเลย รับรู้ถึงการมีอยู่ของกาย แค่นี้ รับรู้ต่อไปเดี๋ยวมันก็หายใจ <laughs> มันคงไม่รับรู้แล้วแข็งทื่อๆใช่ไหม รับรู้แล้วมันก็หายใจนั่นแหละก็เห็นกายเนี่ยมันหายใจ จะยืนจะนั่งได้หมดเลยจะนอนก็ได้นะแต่เดินเนี่ยอาจจะ มันไม่ได้เห็นกายหายใจแล้วมันเห็นกายเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหว ในท่าเดินก็เห็นกายเดิน แต่ถ้านั่งไม่ได้ทำอะไรก็เห็นกายอยู่มันก็หายใจ ยืนยืนในกรณีไหนเช่น ยืนในบน บนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ยืนไป รถมันก็โยกไปโยกมาร่างกายก็เคลื่อนไหวอย่างนี้ก็ได้อยู่ก็เห็นว่ากายที่กำลังยืนอยู่เนี่ย หายใจด้วย พอถึงสถานีก็ฟังด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่เห็นแต่กายหายใจแล้วก็ไม่รับรู้อะไรเลย เขาประกาศถึงสถานีไหนอ่ะถึงแล้วลง ประมาณนี้นะนี่เทคนิคนะคือ วิธีเห็นกายหายใจคือรับรู้ว่ามีกายอยู่ อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็เห็นกายหายใจไปนะ